ชาวลัคนาราศีกันย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เพราะเราจะพูดถึงการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนไปสถิตณราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุดในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 19:50 น.และจะอยู่ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 7:36 น.เท่ากับอยู่เกือบ 3 เดือนค่ะ ในทางโหราศาสตร์ดาวพฤหัสบดีเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี สติปัญญา การขยายตัว และความเจริญรุ่งเรือง ดาวพฤหัสบดีมีพลังในการยกระดับทุกสิ่งให้ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเมื่อโคจรยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ก็จะนำพาความมั่งคั่งและโอกาสดีๆมาสู่ชีวิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งราศีกรกฎเป็นจระราศีเป็นราศีแม่ธาตุ ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็จะยิ่งส่งผลแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงวันที่ 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีราชาแห่งโชคลาภโคจรเข้าสู่เรือนลาภะของท่าน และอยู่ในตำแหน่งมหาอุจที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เรือนลาภะคือศูนย์กลางแห่งมิตรสหาย เครือข่ายสังคม ความหวังและความปรารถนา การได้รับสิ่งที่ต้องการ และการบรรลุเป้าหมาย เมื่อดาวพฤหัสในตำแหน่งมหาอุจมาสถิตณเรือนนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในด้านมิตรภาพที่นำพาความสุขและโชคลาภ เครือข่ายชั้นสูงและผู้มีอิทธิพล การสร้างโชคจากความสัมพันธ์ และการบรรลุเป้าหมายและความฝันค่ะ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เมื่อดาวพฤหัสบดีตำแหน่งมหาอุจอยู่ในเรือนลาภะจะส่งผลให้เกิดมิตรภาพที่มีความสุขค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้จะเป็นแหล่งความสุขและพลังบวกอย่างมากค่ะ เพื่อนจะเป็นแหล่งกำลังใจที่สำคัญของท่านนะคะ พวกเขาจะคอยให้ทั้งการสนับสนุนทั้งทางใจทั้งทางกายไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษา การช่วยแก้ปัญหาหรือว่าเป็นกำลังใจในยามที่ท่านต้องการค่ะ มิตรภาพที่ชาวลัคนาราศีกันย์มีเนี่ยจะยาวนานแล้วก็มั่นคงนะคะ มีพื้นฐานจากความจริงใจจากการเข้าใจซึ่งกันและกัน บรรยากาศเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ ท่านจะได้เห็นว่าการได้พบปะหรือว่าการได้ใช้เวลากับเพื่อนเป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ และความสัมพันธ์เหล่านี้ก็จะเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในชีวิตค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากก็คือในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีมิตรสหายที่มีหน้ามีตามีฐานะร่ำรวย ซึ่งถือเป็นเครือข่ายที่มีค่าอย่างมากนะคะ เพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักของท่านส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นบุคคลสำคัญในวงสังคมไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นดาราเป็นผู้นำในแวดวงต่างๆนะคะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ก็จะใช้อิทธิพลใช้ เครือข่ายของเขาในการสนับสนุนท่านค่ะ การที่ท่านได้รู้จักนะคะ ได้คุ้นเคยกับผู้คนเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ท่านได้เพิ่มพูนวิสัยทัศน์และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะแสวงหาโชคด้วยการผูกมิตรและการเข้าสังคมเข้าสมาคมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงค่ะ การสร้างเครือข่ายสร้าง connection ต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เช่นได้เข้าร่วมงานสังคม ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เข้าเป็นสมาชิกในสโมสรหรือว่าในองค์กรที่มีสมาชิกมีฐานะนะคะ หรือว่าท่านได้เข้าไปร่วมประชุมร่วมสัมมนาที่มีแต่ คนที่มี พื้นฐานดีมาเข้าร่วมด้วยนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะมีทักษะในการพูดคุยแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้คนค่ะ ดังนั้นท่านก็มีโอกาสที่จะได้ connection นะคะ แล้วก็มีการแนะนำธุรกิจหรือว่าท่านได้รับข้อมูลได้รับคำแนะนำที่มีค่าจากเพื่อนนักธุรกิจของท่านเกิดเป็นการร่วมมือกันในการลงทุนในการทำธุรกิจต่างๆ คือประโยชน์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับจาก บุคคลต่างๆหรือว่าจาก connection ต่างๆเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นว่าท่านได้รับการแนะนำลูกค้านะคะหรือว่าได้รับคำเชิญในการเข้าร่วมลงทุนในโปรเจกต์ที่ดีหรือว่ามีเพื่อนมาช่วยรับรองในเรื่องของการเจรจาธุรกิจนะคะรวมทั้งการที่เพื่อนฝูงแนะนำงานแนะนำตำแหน่งที่มีอนาคตหรือว่าท่านได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆรวมถึงเพื่อนฝูงก็ช่วยสร้างชื่อเสียงช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับท่านรวมไปถึงอาจจะมีเพื่อนของท่านเนี่ยนะคะให้ทรัพย์สินให้สิ่งของที่มีค่าโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะหรือว่าได้รับเงินกู้หรือว่าเพื่อนมาร่วมลงทุนมาช่วยเหลือท่านอาจโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะคะรวมไปถึงได้รับของขวัญได้รับ สิ่งที่มีมูลค่าสูงๆค่ะ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนานะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางการงานจะเป็นตำแหน่งหรือว่าความก้าวหน้าที่ท่านหวังเอาไว้ธุรกิจหรือโปรเจกต์ต่างๆที่วางเอาไว้ก็ประสบความสำเร็จนะคะท่านได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงตามที่ท่านปรารถนาเป้าหมายทางการเงินก็บรรลุผลค่ะรายได้ผลตอบแทนเป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าสูงกว่าที่ท่านคิดไว้นะคะเป้าหมายส่วนตัวก็จะค่อยๆเป็นจริงค่ะชาวลัคนาราศีกันย์จะมีชีวิตที่สะดวกสบายมีความสุขตามที่ต้องการท่านสามารถซื้อสามารถที่จะได้สิ่งของที่ท่านปรารถนามานานแล้วนะคะรวมไปถึงได้เดินทางได้ไปยังสถานที่ที่ท่านใฝ่ฝันไว้รวมถึงเป้าหมายทางสังคมก็จะตามมาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับการยอมรับได้รับความเคารพในแวดวงสังคมนะคะรวมถึงท่านมีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมตามที่ท่านมุ่งหมายไว้ค่ะ คือการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหาอุจเนี่ยทำให้ทุกอย่างที่ฉัตรพูดถึงเนี่ยจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะคะอย่างเช่นความสัมพันธ์กับเพื่อนไม่ใช่ว่าแค่ดีขึ้นค่ะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะเพื่อนเปรียบเสมือนครอบครัวเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิต โอกาสที่มาจาก connection จะไม่ใช่โอกาสเล็กๆนะคะ แต่เป็นโอกาสที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์อย่างสิ้นเชิง และการบรรลุเป้าหมายก็ไม่ใช่แค่การได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ท่านจะได้ในระดับที่เกินความคาดหมายค่ะ ดังนั้นฉัตรขออนุญาตฝากคำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมหาอุดและอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ท่านน่าจะได้สร้างคุณค่าให้ตัวเองค่ะ พัฒนาทักษะพัฒนาความสามารถของตัวเองให้เป็นคนที่ผู้คนเพื่อนฝูงต้องการคบหาด้วย เพราะว่าคนที่มีคุณค่าก็จะดึงดูดเครือข่ายที่มีคุณค่านะคะ ใช้เวลานี้ในการทบทวนกำหนดสิ่งที่ท่านปรารถนาอย่างแท้จริง ลงมือทำแผนเพื่อให้บรรลุผลนะคะ แล้วก็พบปะผู้คนใหม่ๆค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ ให้ความสำคัญทั้งกับคนใหม่แล้วก็กับเพื่อนเก่าด้วยนะคะ ติดต่อสื่อสารกับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ แสดงความห่วงใยอย่างจริงใจ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยทั้งการให้และการรับ ช่วยเหลือเพื่อนเมื่อมีโอกาสแล้วก็แบ่งปันความสำเร็จร่วมกันค่ะ และที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ใช้พลังจากดาวพฤหัสอย่างสร้างสรรค์นะคะ อย่าใช้ความสัมพันธ์เพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว การที่คิดแต่จะเอาประโยชน์จากเพื่อนโดยไม่ให้อะไรตอบแทนมันก็จะทำลายความสัมพันธ์ในระยะยาวค่ะ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันกับกลุ่มคนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่ามีสิ่งที่ไม่สุจริตนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้ประโยชน์ในระยะสั้น ขอให้ใช้อิทธิพลใช้ connection ในการสร้างสิ่งดีงามได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้สร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ ฉัตรมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับพลังบวกจากดาวพฤหัสอย่างเต็มที่นะคะ ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง connection ที่แข็งแกร่งและการบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และนอกจากพลังของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุจแล้ว สิ่งที่เราน่าจะได้นำมาพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือ ความสัมพันธ์ของดาวพฤหัสบดีกับดาวในพื้นดวงกำเนิดของท่านที่ตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวอาทิตย์ นี่คือคู่ปัญญาแห่งความสำเร็จค่ะ จะเหมือนกับท่านได้กำลังเสริม จิตใจจะสบายและมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานที่ท่านดำเนินการจะราบรื่นและประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเริ่มโครงการใหญ่หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิต เพราะปัญญาและการตัดสินใจของท่านจะแม่นยำและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวจันทร์ อาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความรู้สึกกับเหตุผลค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นจังหวะที่ท่านจะได้พิสูจน์ความสามารถของตนเองนะคะ หากมีข้อพิพาทหรือมีเรื่องที่ต้องชี้แจง ท่านจะสามารถชนะได้ด้วยหลักเหตุผลและความจริง ความสำเร็จที่ได้จะมีค่ายิ่งกว่า เพราะผ่านการทดสอบมาแล้วค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสมาพบกับดาวอังคารเรียกว่าเป็นคู่ปัญญานะคะ การรวมตัวกันของดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารจะทำให้ท่านมีความคิดที่เฉียบแหลม มีความกล้าหาญในการลงมือทำ แต่ก็ต้องระวังการพูดจาที่อาจจะแรงเกินไป ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้พลังนี้ในทางสร้างสรรค์ ก็จะช่วยให้ท่านผลักดันโครงการต่างๆให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และระมัดระวังหลีกเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวพุธเป็นคู่โชคลาภจากการสื่อสารค่ะ ท่านจะได้ใช้ความรู้ใช้ทักษะการสื่อสาร การเขียน การพูด การประชาสัมพันธ์ หรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารจะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ข้อมูลที่ท่านได้รับจะมีค่าและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งในเรื่องการเรียนรู้และการสร้างรายได้ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวพฤหัสเดิม เป็นจังหวะที่สติปัญญาของท่านจะเฉียบแหลมที่สุดค่ะ ความสำเร็จจะมาอย่างต่อเนื่อง ท่านจะเป็นที่ปรึกษาที่คนอื่นเชื่อถือและขอคำแนะนำ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวศุกร์เดิม เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสจะนำพาทั้งโชคลาภและความรักมาสู่ท่านค่ะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องความรัก หรือว่าได้พบเนื้อคู่ที่เหมาะสม รวมทั้งรายได้จากงานที่เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับความงามหรือการบันเทิงจะเพิ่มขึ้น รวมทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสุข ท่านมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญหรือความช่วยเหลือที่มีค่าจากคนใกล้ชิดค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวเสาร์เดิม เรียกว่าเป็นคู่เปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าชีวิตเริ่มซ้ำซากหรือว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้ การมาของดาวพฤหัสจะเป็นพลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่นท่านอาจจะได้ย้ายบ้าน ย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม อย่าฝืนยึดติดกับสิ่งเดิมนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้จะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้กับท่านค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับพระราหูเดิม นี่คือคู่แห่งความคิดที่แหวกแนวค่ะ ท่านจะมีความคิดที่สร้างสรรค์ มีเกณฑ์จะได้เงินจากช่องทางที่ไม่ธรรมดา แต่ก็ต้องระวังการลงทุนที่อาจจะดูเสี่ยงจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องดูแลสุขภาพระบบทางเดินอาหารให้ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวพระเกตุเดิม สัญชาตญาณและการรับรู้ของท่านจะแม่นยำมาก ท่านสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น ท่านจะเข้าใจธรรมชาติแท้จริงของคนหรือสถานการณ์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง ท่านจะมีความแม่นยำในการประเมินสถานการณ์หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ซึ่งอาจจะพัฒนาความสามารถทางจิตวิญญาณหรือมีความเข้าใจในปรัชญาชีวิตที่ลึกลับ เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการศึกษาวิชาที่ลึกซึ้งหรือว่าการปฏิบัติสมาธิค่ะ และกรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวมฤตยูเดิม นี่คือคู่แห่งพลังแห่งลางสังหรณ์และการรับรู้ค่ะ ท่านจะมีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งและแม่นยำเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้น ท่านสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง และมีความไวในการรับรู้โอกาสหรือสิ่งที่อาจเป็นอันตราย ท่านสามารถใช้พลังนี้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิต เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างทันท่วงที รวมทั้งให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่ผู้อื่นค่ะ ทั้งนี้การเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดาวต่างๆ จะช่วยให้ท่านใช้พลังของดาวพฤหัสได้อย่างเต็มที่ และใช้ข้อมูลนี้ในการเตรียมตัวและวางแผนอย่างเหมาะสมค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลจากดาวพฤหัสบดีนะคะ ขอให้ดาวราชาแห่งปัญญาและโชคลาภประทานพรอันยิ่งใหญ่นำความรู้แห่งสัจธรรม ปัญญาที่เฉียบแหลม ความร่ำรวยและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัว ขอให้ท่านได้รับความสุขสมบูรณ์ในทุกมิติ ทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ขอให้ครอบครัวของท่านมีความกลมเกลียว มีความสุข มีความอบอุ่น ขอให้การงานและธุรกิจของท่านเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าว ขอให้พลังแห่งดาวพฤหัสบดี คุ้มครองและประทานพรให้ท่านตลอดช่วงเวลานี้ และขยายออกไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ และหากท่านสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวเพื่อเรียนรู้เส้นทางชีวิตของท่านอย่างลึกซึ้ง ต้องการดูฤกษ์สำหรับเหตุการณ์สำคัญในชีวิต หรือมีความสนใจจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ วิชาฤกษ์มงคล สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ